กุนขเม่เตรียมลมพะขเมนสุดดื้อดานอยากจัดการแข่งขันกุนขเม่ใจจะขาดแต่สุดท้ายหายศาสารในอาเซียนโบมิไพรอนุญาตใหแ้แข่งกุนขเมตเตจะให้แข่งมวยแทนดังจิเคอร์เฮดมาในแต่ละปีซึ่งหลังจากทีมีกษรดามาเกี่ยวกับกุนขเม่ของขเมนมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วก็ได้สั่งผลกระทบโตกับขามสัมพันธ์ระหว่างศาสตร์บวชจะเป็น ไคคาเมนลา่ามาจนถึงปัจจุบันเลลาสุดก็ได้มีการเคลนไว้เกี่ยวกับกุลคแม่พอหลังจากทีได้วันที่31มีนาซบพศ3ทีผ่านมาได้มีการประสม m e t t t h e p พลสซีเกมซบพศ3ซซ่งการประสมนี้เดจัดขึ้นเป็นขางที่6ซึ่งท่างดานทานกองเอกไสซก้ซักศิริวัตร ซีอของสาพันธ์มอนตีซีเกมและห้องประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้มีการเผยแพร่และละเอียดบางส่วนในงานการประชุมดังกล่าด้วยเพื่อนเดลราวาจากในทีประชุมทุกศาสตร์ในอาเซียนแมนบอมมีภไพอนุญาตไหคเมนจัดการแข่งขันกุลคแม่เตหายเปลี่ยนมาเป็นการแข่งขันมวยดังทีแต่ละศาสตร์เคยจัดมา แต่จะได้ก็ตามทั้งจะผ่าขามนกับหลินตุกติกเปลี่ยนเทคนิคแฮนด์บุ๊กที่เคยเป็นมวยมาเป็นกุลขเม่ตามที่จะผ่าขามนเหตุออกมาเลดุยเหตุนี้เองจึงเหตุให้ทั้งจะผ่าขามนต่างก็าพากันดินโตพอหย่านบริจัดการแข่งขันกุคขเม่จนเหตุให้ทั้งดานเตียบันห้องนายกและทมนตีของกัปตุจีและปลักสุคนและทมนตีกระทรวงการต่างประเทศของกัปูเจีจะเดินทางมาเยือนไทยเพียอ อห้องให้ทางการไทยยาม่าสนใจและยาม่ายุ่งเกี่ยวกับกุณแคเม่ของคเมนและทางทาน CEO ซีเกมก็กะลจะบ่อยให้เรี่ยงนี้จบเด็ง่ายๆพร้อมนั้นจะมีการปรึกษาหาลือกับจะผภาคะเมนก่อนเริ่มการแข่งขันซีเกมอีกครั้งและวังว่าเหตุการณ์แบบนี้จะโบเกิดขึ้นอีกในการจัดงานซีเกมขังต่อไป เลโนกจากนี้ในทีประสุมใหญ่ทามานูนซีเกมมมนจะมีการเปลี่ยนโหมดโดยมีสามหมวด คือกีฬาพื้นบ้านจะเหลือกใด2สนิทแลเบเกิน8อีเวนต์จากนี้จะมีเพียง2สนิทเซนโบกต่อหรือโววีนัมโดยทีกีฬาสาธิตในปีสองพัหาที่ประเทศไทยจะเป็นจภาพซีเกมจะมีการแข่งขันสสนิทพอรอมนั้นทังซีอสโอพันธซีเกมก็ยังระบุทิ้งไทยไหว้วา คอยอาจจะเป็นคนที่เกี่ยิสร้างจากประเทศหน่อยๆอย,ย่างคัมรีโดยการแก่ทามานูนเทียนีเซิงเดมีมาเลเซียสิงคโปร์เคนดีนัมเลขังทัดไปทางประเทศไทยเฮาจะเป็นจะภาพในปีสัสหาและหลังจากนั้นประเทศมาเลเซียสิงคโปร์เล่าฟิลิปปินส์จะจัดต่อ ซึ่งเลี่งนี่เองก็เป็นข่าวใหม่สดๆหอนๆที่เฮ้แหจะภาพซีเกมส์เมนต้องสันสะเทือนพออาทิตย์ไทยกุลขมแม่ที่ทางคเมนสุดหักสุดแพงอาจจะบริจัดหย่อนการโกงเปลี่ยนเทคนิคอลแฮนด์บุ๊กจากมวยเป็นกุลคะแม่ยางบริหารอนุญาตจากศาสตร์อาเซียน และหลังจากข่าวดาวังกล่าได้มีการเผยแพร่ออกมากรณีแฮชแท็าเน็ตจากประเทศไทยจำานว่ดลวงลายเทกันมาคอมเมนต์แสดงความคิดคมเห็นโดยคนส่วนใหญ่ก็ตำหนิวิจารณ์ตอการกระทําที่ตุกติกของจะภาพที่พญาญามสุดขีดเพื่อให้คุณคาแม่มีสีเสียงโด่งดังเทียบเท่ามวยไทยด้วยการใส่ทุกวิธีทางผ่อมทางการโกงไละเคลมซึ่งคอมเมนต์ที่อีทเพื่อเด็กก่าว,ว่า คือประเทศเขาเข้าตรงย่อมฮับว่าการศึกษาของพวกเขามั่นตมร้ายบ่เข้าใจเรื่องกฎกติกาเรื่องลิกสิ์อียังเลยยังเซนไล่ล่าหูที่คนไทยออกแบบเลิ้กติกามวยไทยกอกไปพ่อเขาไปว่าดันมาเกิดดรามา่าเลื่องประเทศขเขมรเกิดก่อนเห็นแล้วหูซึกปัญญาอ่อน เลียงกุลขะแม่เกิดขึ้นมาเป็นเดือนๆทางขมนก็ว้ามวยไทยเลี่ยนแบบแถมยังมีประธานมวยเล่ามาสวยเสริมและยืนยันวา่าเป็นของขมนมาจนถึงทุกวันนี้อาจจะเป็นเพาะไพ่แรงมายืนขมรนกำลังจะอดน้ำตาทางในเมืองหลวงสรุปแล้วมาขอนำแน่นอนและอาจจะขอแนวอื่นอีกมาขอทานจากประเทศไทยพอมีกินมีใส่ก็เลื่อนบญคุณ กัมพูชียว่างเกมไหววาหากไทยล่งแข่งกุลขะแม่ก็จะต้องแพ้ลาบคาบทุกรุ่นแต่เฮาจะบทสงนักกีฬาไปแข่งไล่การหนีเฮดเขมินเสียแผนจบบบสุยแน่นอนกุลขแม่ยาได้ย่อมออนขอโบสันพวกมันจะอ่างตลอดวาเด้จัดโดยสอบทำส่วนประเทศทีล่องแข่งก็แบนวกมันอย่างจริงจังไปเลย ควมดอยพัฒนาแช่งควมคิดบบหูจักระเบียบกติกาอยากเค็ดยั้งก็เหตตามใจมั่นคงจะยากที่จะตามประเทศอื่นใดท่านนาวเวทนาควรประท้วงโดยการประสงค์นักกีฬาไอแข่งจุกประเภทเนื่องจากเจ้าภาพบบมีควบพรอมทั้งสถานที่พักสนามแข่งกรรมการและการหักษาควบปลอดภัย ถึงต้องแล้วถ้าปล่อยพานมันก็จะเกิดการเคลมแบบนี้ไปเรื่อยๆเพียงเปลี่ยนซื้อซ้ำนันบ่ว่าจะพาพจะเป็นประเทศใดก็ตามมันกำบกวกข้นเหตุทุกประเทศในอาเซียนขวนรวมกันประถ้วงขมเมนเลยตกลงขมิมนมันจะจัดแข่งกุนขาแม่ได้หรือบอหรือถามมันจัดใดก็คงจะได้แข่งแต่กับเล่าไปสองศาสตร์ ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวไทยที่พากันมาคอมเมนต์ตอบโต,ต้ตอกับการกระทําของจับภาพซีเกมคเมนในครั้งนี้ที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าคเมนภายายามโกงย่างหนาดานเพื่อให้ได้จัดกุาแม่จังได้ก็ตามก็ยืมกดติดตามส่งข่าวพันเล่าและกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพร้อมทั้ง ติดตามข่าวสารจากซอปป์วเล่า,ลายางวองไวท่านใจนํำพวกเห่า